คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนะครับทุกคนนะก็โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องสำรองนะครับเนาะก็โอเคสำหรับการที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับไป ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับเอาโอ้ยสามสิบปอสามสิบปอ <laughs> โอเคนะครับเร่งเครื่องไปเลยนะครับสิบรอบเด้อเออ ก็เลยเป็นเวลาเก้าโมงนะครับทุกคนนะตรงๆเลยนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน <coughs> ไม่พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> โอเคสวยไปดิ โอ้โหบักปอบไงช่องหลักก็วิวตกจังเลยไม่รู้เป็นไรนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฉียบไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง <laughs> โอเคอุ้ยสวยไปดิสองลายเว้ย ไปไง เออมันต้องอย่างนี้นะครับผมจวบเข้าไปโอเคเอ้าได้ free spin ไว้ทุกคน <laughs> สวยนะครับผมโอเคมา เอ้าต่อ โอ้ ว้าว ยี่สิบ free spin เฉยเลยเว้ยทุกคน <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ยมาแบบงงๆนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนมาดูกันยี่สิบ free spin นะครับนะ bet สามสิบนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โหอย่างสุดนะฮะ เอาไปดิเอาไปดิ สุดไปเลยนะครับผมจวบก็ไป หวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน โอเคนะไม่พูดเยอะเจ็บคอนะ <laughs> โอ้ย ปรับก็ให้โอเคสวยไปดิ หวานเจี๊ยบนะครับเนาะ โอเคนะครับอีกสิบสามรอบนะครับจวบก็ไปสวยไปดิ มาแต่ละดอกชุบก็ไป สุดไปเลย เออมันต้องอย่างนี้นะครับเนาะ <laughs> โอเคนะครับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับดอกนี้สวยไปเลย สวยไป สวยไป โอเครู้เรื่องนะครับ ชวบ ชวบ จวบก็อัพก็ไปโอเค สวยนะครับทุกคนในยี่สิบ free spin นะครับไม่ได้มาง่ายๆนะบอกเลยนะ <laughs> โบนัสนะครับโบนัสยังยังมาง่ายกว่ายี่สิบ free spin อีกเอาตรงๆนะครับเนาะเออ อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ได้มาง่ายนะครับยี่สิบ free spin นะครับ โบนัสยังมาง่ายกว่าเออพูดอย่างนี้เลยจริงๆนะครับ ก็โอเคนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเด้อทุกคนอ่ะโอเคอีกหนึ่งรอบชวับก็ไป โอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบโอ้โหอะไรวะนี้ไม่ถึงพันนะครับทุกคนทุนสองร้อยเอาอีกหน่อยแล้วกันนะ <laughs> โอเคตัดเศษหน่อยแล้วกันโอ้โหอะไรวะเนี่ยอยากจะได้ถึงพันสักพันหนึ่ง โอเคกวาดเปรี้ยวก็ไปโอเคสวยไปดิเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งนะครับผมนะ <laughs> โอเครู้เรื่องนะครับทุกคน โอ้โหสองร้อยบวกหนึ่งพันเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนนะก็โอเคไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะก็เล่นตาม step นะครับเราเล่นพอได้นะไม่ได้เล่นเอารวยนะครับเนาะก็หวานเจี๊ยบนะครับนะ <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับคลิปนี้เนาะก็โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนอ่ะบ๊ายบายครับผมนะจุกครู่หวานเจี๊ยบ